ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับ ก็อยู่กับผมในช่องแตงฟอร์ไมนะครับ วันนี้ผมจะมาอัดเกม Among Us นะครับ เรารอหน้าโหลดเข้าเกมก่อน อย่าลืมกดโอเคนะครับรอเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมมาเลย ฟึบโอเคนะครับ ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ โอเคนะครับมันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอันนี้ชอบขึ้นมาบ่อยมาก โอเคนะครับ กด กดตรงนี้ เลือก map เลยครับ ถ้าผู้ชมอยากให้ผมเล่น map ไหน ก็ทิ้ง ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะเล่น map นี้แล้วกันนะครับ impostor สามคนสิบห้าคนเริ่มเกมแล้วนะครับงอง
เอาเก็บเร็ว
หายูทูบก่อน โอเคนะครับท่านผู้ชมที่เคารพเปิดหน้างานนะครับ ดูผมซีวิ่งไหวไหม
ทำไมมีสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ยสัตว์เลี้ยงเท่ดีจัง
โอ้ยจะมีน้องอยู่ข้างๆผมด้วยนะครับ
ให้
รับรองวันเสาร์ครับจะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ ได้ได้ดูนะครับ
ดู
เพราะวันเสาร์นั้นผมจะพยายามลงวัดให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมที่เคาร
จำจำ จำว่าจะจัดตามมองดูจนจำว่าติดจะตาจอนไหน
พ โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันมีคนเข้าเยอะๆเลยนะครับกูครับ เออท่านผู้ชมนะครับ ให้จะให้ผมแต่งเป็นแนวไหนก็สามารถบอกได้นะครับ ตัดเป็นรอที่คนเข้าเยอะๆเลยดีกว่า ผมจะแต่งเป็นแนวแบบจีนๆนะครับ เป็น
มันสกปรก
เป็นจีนนะครับ เป็นแบบแนว
น้ำไหนใจกินขวด
เป็นแบบเป็นแบบนี้ดีกว่า ผมไม่แต่งแนวจีนละเอ่อมันต้องน่าจะเยอะแถวๆนี้นะ เอ่อกับดันกับตันน่าจะมีอันนี้นะ ไม่ใช่ เอานี้ เอานี้ดีกว่าครับ น้องผมมันชอบบีบมันบีบอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญนะครับท่านผู้ชม เออเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดี เออแค่นี้ อันนี้เป็นแบบคู่ของกัปตันนะครับ แต่ตัดไปตอนนี้คนเยอะเลยนะครับ ทุกคนครับผมตัดสินใจว่าจะเอาน้องเข้ามาด้วยนี่ น้องโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะครับ ครับ แล้วผมก็จะหาอะไรทำข้ามเวลานะครับทุกคนครับคนก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ โอ้เริ่มเกมพอดีเลยพอดิบพอดีเลยนะครับท่านผู้ชม
จะเห็นแก่แปลกมากต่อหน้าต่อตาแท็กถ้าตก
ฉันตัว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 โอ้ยมีหมาด้วยหมาเมฆน่ารักมากครับ โอ้ my god โอเคครับโอเค
โอ้โห impostor สองคนถ้าแค่สองคนก็จบเกม
cafeteria admin แล้วก็ห้องไฟโอเค
ปิ๊บปิ๊บเราได้ไปคุณหมอ
โอเคนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับต้องไปโอ้นี่ไงดาวน์โหลดทิ้งขยะกันแล้วกัน
โอ้เราไม่ท้าในห้องไฟครับแต่ แต่เราจะไม่เข้า
ดาวน์โหลดแล้วนะครับท่านผู้ชมบอยเมียห้ามพูด
แต่เราจะไม่เข้าไปหาคนแปลกหน้า เราไม่เข้าไปหาคน
โอเคนะครับดูโอเคโหลดโหลดโหลดสักทีมันจะได้ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ย ไม่นะฉันออกซิเจนโบไปด้านบนฉัน
ไปแล้วไปแล้ว ไปด้านบนไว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 
เจ็ดเก้าแปด
อ๋อเดมาแล้วมันจะจะไม่ทางนี้
รีบไปเร็วฉันแก้ด้านล่างให้เสร็จแล้ว แล้วก็ยังไม่รีบไปตรงนั้นอีกโอ้จะตายห่าแล้วนะ
ไม่มีทักยิงอุกกาบาต
ไอ้ควาย ไหนจริงๆไหมนะ
ยิงจริง
โอเคโอเคครับจัมโบ้ปลอดภัย
นางบอกว่าแยง
อ้าวนายตามฉันมาหน่อยได้ไหมฉันมีอะไรให้ดูอ่ะ ตามฉันมา
อ้อ
กดปุ่มทำไมเนี่ยครับท่านผู้ชมมันวางผมอยู่หรือเปล่า
ใครสีฟ้าอ๋อ โอ้ไอ้คนหน้าเขินนี่เอง
เฮ้ยตายได้ไงอ่ะฉันต้องรีบไปบอกว่าอยู่ในห้อง
อ๋อฉันน่าเป็นโรคปก
อะไรอ่ะโอเคนะครับ
ว่าหรือเปล่าวัว
คาเฟเทเรีย เรียเวที่ไหนอ่ะ แป๊บมี
อืม
มี บู
ฉันจะโหวตแกจากสีแดงฉันสงสัยแกมากเลยนะแต่
เอส ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะ
แต่เจ้าดูว่าสีแดงเขาน่าจะเพิ่งโหลดเกมเข้ามาเล่นนะ
ฉันฉันคิดว่านะสีฟ้าสีฟ้าอ่อนมันยอมรับแล้วแกแบบ
เขาเขาเพิ่งเอง สีฟ้าออกมายอรับบอ
ใช่
เพราะถ้าเกิดมันพูดว่าไอนะ
S S S เข้ามาเป็นสีแดงหมายถึงสีชมพู
แต่ฉันไม่คิดแบบนั้นหรอก นี่บัวสิว่าสีเนื้อกับสีแดงไม่บัวดีวะ แกก็ได้สีฟ้า
อื
เลยเหลือง
ม
บัวเร็วๆดิ
อ่า
ฉันได้สีเหลือง ฉันจะแปลงร่างเป็นสีเหลืองฉันบอกไว้แล้วว่า
สุกาลิงสุกาลิง what บท สุกาลิงสุกาลุงสุกาเอาสีน้ำเงินเอา
ก็ดีจังที่ฉันเป็นหมอ
ผมเป็นคนหัวสีชมพู
และฉันและฉันบวชแกทำไมไม่ดี
ทำไมสีสีฟ้าหมดตัวเองอ่ะเนี่ยเพิ่งรู้
ไป อีโปเตอร์ใช่
ชนะอย่างง่ายดาย เดี๋ยวรู้ไม่ก็ผมชนะอ้าว
และเหลือหนึ่งคน
impostor impostor สองคนเหรอเนี่ยโบตามฉันมาเร็วชั้นล่างฉันมี task ที่ต้องทำ โอ้ไม่นะออกซิเจนอีก
โอเคพอดีฉันแรกนี้ว่ะ
ต้องรีบไปต้องรีบไปต้องรีบไปแล้วครับผมไม่ยอมให้คนอื่นเขาเห็น
รีบไปต้องรีบไป ถ้าไม่รีบไปนะ
เอาบอสนะไปทำชั้นบนนะฉันทำชั้นล่าง
โอ้ใช่ไหมคะที่ยาสูบโลใบนี้ในห้องนี้
สามสี่สามสามสอง
โอ้ยแล้ว โอ้ยแล้วไม่ก็ต้องขึ้นไปทางด้านบนอีก
สามสี่สามสามสอง เราต้องไปชั้นบนเดี๋ยวนี้เลยชั้นล่างถูกแก้เสร็จเรียนที่เรียบร้อย
สีแดงมาถึงแล้วสีแดงมาถึงการแก้แล้ว
ไม่ใช่สีแดงเขาจะแก้ให้นะ
แล้วเราก็จะได้รู้ว่า ไอเนื้อเป็น
โอ้ my god งงมากกับท่านผู้ชมที่ค่ะรอผมจะ
เรียบร้อย ไม่ต้องกดเอาใหม่
ข้ามไปตอนที่คนเยอะๆแล้วเริ่มแล้วเริ่มเกมไปดีกว่านะครับ
จะเริ่มทำไมว่าอุตส่าห์จะซื้อของสักหน่อย
เริ่มเล่นเกมนะครับ ไม่รู้อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
โอ้ไม่ละอย่างน้อยก็ได้ดาบของมานะ
impostor สองคนอีอีอีได้เป็นซิลอะไรสักอย่างนะครับ คลิปนี้มันจะนานไปแล้วครับนี่จะเป็นรอบสุดท้ายครับที่ผมเล่นให้คุณผู้ชมทั้งหมดดูนะ นะครับไหนดูซิมีทัก cafeteria แอดมิน ต้องเบาเสียงเลยนะครับไม่ก็เสียง <laughs> เริ่มแป๊บหนึ่งกำลังโหลดอยู่โอเคเสร็จแล้ว
ไปไปก่อน
ทัก อะไรก็
ไอ้เจ้าอยู่ไหน
ต้องรีบ ฉันก็เนี่ยเนี่ยโอ้ยมีคนมาอยู่ชั้นล่างมีคนอยู่ชั้นบนกันหมดฉันต้องไปชั้นล่าง
เราอยู่ด้านบนแล้วเหรอ
อืมได้มีคนอยู่ด้านบนหมดยังไม่มีคนมาชั้นล่างเลยด้วยซ้ำ
จริงเหรอมาไปยัง
เจ็ดแปดห้าสามเจ็ดเจ็ด
ไอ้เจ้าอะไรมาแล้ว
เจ็ด อ่ะโอ้ยกดไม่ทันแพ้
แอบฉันเอง
กะจะฆ่าฉันใช่ไหมตอนนั้นอ่ะฮึ
เออนี่อาจจะฆ่าแกอยู่พอดีเลย
แต่มีคนมาใช่ไหม
ฉันก็อาจว่าจะรอเพื่อนมา
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับยกๆนะครับเดี๋ยวผมรอให้คนเข้าไปเยอะๆแล้วแล้วก็จะมาตัดมันเลยนะครับนะฮะขอโทษนี้ครับไม่มีคนเข้าเลยผมเลยเริ่มเกมมาต่อ
ไม่แล้วเหลือคน มึงเป็นแน่นอน
เต็มหน้าครับท่านผู้ชม ทุกคนยังฟังผมอยู่เปล่าโอเคครับยังอยู่ติด
ใครมันอยู่
เออลงท่อไปแล้วดีกว่า
ไอ้จำเนินเหรอ
เออทักทักไม่มี
อืม
ลงขึ้นท่อก่อนแล้วกัน แอดมินพอดีเลยทุกคน รูบัตรทีเดียว น่ากลัว
เย้เย้เย้
น่ากลัวเร็วๆรีบไปเร็ว
เย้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 
ฉันต้องไปกดปุ่ม
แต่งตา ฉันจะหาตัวนายถ้ารอเลย
นายจะก็มาหาฉันดิรับรองได้หาฉันไม่ได้หรอก
ฉันหาแกเจอฉันหาแกเจอ
ไม่เจอก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หาเจอฉันรู้ว่าแกอยู่ในห้องไฟ เออจริงด้วยว่ะ
กำลังลงท่อเลย
นี่ลงทำเอง
ฉันกำลังจะหนีแกโอ้ย
นี่
ไอ้โม ช่วยรีบๆฆ่าคนหน่อยได้ไหมนายฆ่าฉันตอนฉันลงท่อมาดีฉันติดบั๊กดู ฉันติดบั๊กอยู่ในท่อเป็นวิญญาณแล้วติดอยู่ในท่อออกไปไหนไม่ได้
รีบ สมแกไม่สามารถปกป้องเพื่อนได้แล้ว
รีบผ่อนให้หน่อยขอร้องรีบ
กูขอแปลงร่างมึงไปมึง
ไอ้เหลวขอไอ้โง่ตลอดเลยช่วยด้วยทุกคน
ตัดเอาสิเก
ไปไหนไม่ได้แต่เป็นผีเนี่ย
มึงเป็นผีแล้วมึงก็ติดอยู่
ทุกคนผมติดอะบั๊กใหม่ว่ะ
มึงเป็น
กดลงท่อพอดีแล้วไอ้จัมโบ้กดฆ่าพอดีความจริงฉันอะวิ่งไปกดปุ่มไว้เพราะฉันอะดูหน้าแกเห็นเลยสีแดงๆรู้เลยอันนี้ อ้าช่วยด้วยเป็นผีติดท่อ
โอ้นะจะเสียน้ำเงิน
โอ้โหบังอาจมากโอ้โหมาอยู่ใกล้ๆฉันเห็นแกแกมีสัตว์เลี้ยงไหมโบ้
อ๋อไม่มีอ่ะ
อุ้ยพอแกจัดการฉันเองก็มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเองมาอุ้ยแกมีไม่โอ้โหแม่งแบบ
เป็นไง เก่งเก่ง
บังอาจมากอะ
เริ่มใหม่ยังฉันไปสิบสองแล้ว
เริ่มใหม่แล้วเนี่ย
งั้นเริ่มใหม่ตาม
หอยโง่ตาย
จะโดนตบ
โอเคครับผมเริ่มเกมแล้วนะครับเริ่มเกมไม่ทัน
อย่าเพิ่งเริ่มดิวะ
มันไม่ข้อหาข้อหาแกแกทำร้ายฉัน
โอ้ไม่เป็นไร
แกทำให้ฉันนั้นเป็นผีติดท่อ
คนตลกเลย
บังอาจมากเลยมันทำให้ผมเป็นผีติดท่อ
คนตลกเลยว่ะ
เป็นผีติดท่อผีติดท่อครับท่านผู้ชม
ตอบ ตลกอะไรกันแล้ว
ก็รอเลย
โหเป็นรอยแล้วเพื่อน
ไม่
ไอ้กดปุ่มทำเพี้ยน ไอ้ขอให้มันพูดอ่ะ มันจะอะไรพูดเหลือง yellow ได้ไหม yellow มันเขียนยังไงวะ ฉันสงสัยนายจะเจ็บเจ้าน้อย
เขาโหวตตัวเองทำหาอะไรวะ
อ้าวแกหมดตัวเองเหรอ
โอ้ยแทนที่จะโหวตโหวตคนอื่นแม่งเอ้ย อีฉันจะ
ฉันฆ่าแกโกเลยไอ้เจ้า
ไม่
ฉันเคยฆ่าแกก่อนฉันเคยโกรธแกฉันเคยข้อหาเคยฆ่าฉันทำให้แกไม่ผิดเลย
อืมไอ้ไอ้ยากอ่ะแกก็ฆ่าดิคนอยู่เยอะนะเว้ย อ้ามันกดปุ่ม
ฉันไม่กล้าฆ่าหรอก แล้วก็คุณหนุ่ม
เย้แหวนแหวน
อ๋อเธอจะพูดถึง no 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 อ่ะส่งไป แล้วนี่ก็ ส่งไป แล้วนี่ก็ส่งไป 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 แล้วฉันก็จะโหวตนายแล้วเพื่อน
โหวตเร็ว
โหวตแล้ว
อาจารย์โหวตทำไม ฉันรู้นะว่าแกเป็น impostor เห็นต่อหน้าต่อตาอย่างนี้
บอกไปไอ้ต้องฟ้าแหงเห็น
น่าจะ impostor impostor นี่มัน กดปุ่ม
ใครแค่คนเดียวก็สามารถจบเกมได้
ดูนะ ดูนะ โอ้โห แม่งตัด reactor ซาด้วย ต้องรีบปกป้อง
เอ
ต้องรีบปกป้อง
ง
ต้องรีบปกป้อง ปกป้องใครดี
ฉันฉันจะไม่ให้แกนะปกป้องใครสักอย่าง
ฉันน่ะเป็นอินฉันน่ะเป็นนางฟ้าแล้วเฟ้ย
เอ้ยคือ เองเป็นนางฟ้าเล่นเก่ามากกว่าเหลือแค่สิบสองนาทีแล้วนะสิบนาทีแล้วนะ
แน่จริงดิ
ไม่มีใครมาแล้ว
ไม่มีคนมาเร็วเร็
มาแล้ว
ว
สามสองหนึ่
เร็ว
ง เย
เร็วรีบ้ แกทำให้บังอาจมากเลยนะทำแกเป็น impostor หลายรอบมากเลยนะบอกก่อน
เริ่มมายัง
เออเริ่มแล้ว แกทำแกเป็น impostor หลายรอบมากเกินไป
ตายไปหมดแล้วกูหูมันเก่ง อืมไม่เป็นไรแก
ไปทำบุญจากไหนมาขอถามหน่อยนึงไปทำบุญจากไหนมา
อ๋อ ไม่ต้องพูดหรอกอย่าทุกฝัน ไม่รู้เธอป่วยจังวะ
มันดูมาครับ เดี๋ยวผมจะดูมัน เย้
เขาจะบวชเป็นครั้งแรก
โอเค โอ้ลงท่อไม่ได้นี่หว่า เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้จะเป็น engineer ฉันสามารถลงท่อได้
ไม่เชื่อ
จริงจะเป็น engineer
น่าจะก็ลงท่อโชว์ดิ
ดูจะเป็น engineer เองดู
ไอ้ควายเราก็ต้องลงโทษเราห้ามดูออกจากจอคนหนึ่ง
ไอ้เจ้า
ไอ้แดง
ไอ้ ไอ้เด็ก
ไอ้งู ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย quest ยังไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำอะ
อ่า จะได้สองร้อยเจ็ดสิบ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
อ่าสองคนแล้วอ่ะ
ฉันต้องไปกดปุ่มแล้ว วิชวลวิจู
ปกล็อกมัว เยี่ยมโดนดี อันนี้ซื้อไม่ได้อ๋ออันนี้ไงห้าสิบ ซื้อเลยจะไป
ไปไหนที่มันเป็นหนึ่งอ๋อเนี่ยอีจะ
เหลือหนึ่ง อ่าเหลือหนึ่งน้อย สอง
เดี๋ยวตัดมาตอนนี้คนเข้าเยอะเลยนะครับ
หมดแล้ว
ก็ทุกคนนะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
หมดแล้ว อะไร จี
เจอกันนะครับบ๊ายบาย